ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเหยื่อ ตัวใหม่นะครับของ z เอ้ยนะครับ พอดีมีน้าหลายคนถามมานะครับว่า ระหว่างเหยื่อ ตัวใหม่กับตัวเก่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ ให้ดูตัวอย่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหยื่อ รุ่นเก่านะครับ อันนี้รุ่นเก่าก็คือจะผลิตจากประเทศจีนนะครับ ตัวรุ่นเก่าเนี่ย ถ้าใครเคยซื้อไปแล้วจะรู้นะครับว่าเขาจะบาก ที่ตัวท้องนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ครับ เพื่อเอาไว้สำหรับเวลาเกี่ยวเบ็ดนะครับ อันนี้คือที่ผลิตที่ประเทศจีนครับ รุ่นเก่านี่คือจะเป็นชนิดแบบลอยน้ำนะครับ จะเป็นชนิดลอยน้ำ ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าหลายๆคนที่ ซื้อไปแล้วอ่ะพอเกี่ยวเหยื่อพอ ไปเกี่ยวตรงกลางแล้วเอาคมเบ็ดซ่อนในเนี้ยแล้วเวลาวัดปลาแล้วมันไม่ค่อยติดเพราะว่า ร่องตรงนี้มันลึกเกินไปนะครับ อันเนี้ย ผม ให้โรงงานเขาแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่าของมันผลิตในประเทศจีนนะครับ ทีนี้ก็เลย น้าป้อมเขาก็เลยทำตัวรุ่นใหม่ออกมานะครับ อันนี้ผลิตในประเทศไทยนะครับ รุ่นใหม่นี่คือใต้ท้องกับด้านหลังนี่คือจะไม่มีบากนะครับ จะไม่มีบากนะครับ ความนิ่มใกล้เคียงกันนะครับอาจจะแข็งกว่าของจีนนิดหน่อยนะครับ ไม่มากครับ ความนิ่มนี่ใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยก็คือมันจะเป็นจมน้ำถ้าเราไม่ได้เกี่ยว ถ้าไม่ได้เกี่ยวตัวเบ็ดเนี่ย มันก็จะปิ่มน้ำเกือบเหมือนจะลอยอะครับแต่พอเราเกี่ยวตัวเบ็ดไปแล้วปุ๊บมันก็ จะจมนะครับด้วยน้ำหนักของตัวเบ็ดกับตัว กิ๊บที่เราใส่ข้างหน้าตัวเบ็ดนะครับ ทีนี้เวลาเกี่ยวเหยื่อ ข้อดีของเหยื่อตัวใหม่ก็คือเวลาเกี่ยวเหยื่อเนี่ย มันจะไม่เราจะเกี่ยวตรงๆได้เลยนะครับไม่ต้องไปเอียงเหมือนรุ่นเก่านะครับ มันก็จะทำให้ตัวเนี้ยเวลาเราลากมาแล้วเหยื่อมันจะไม่ควงนะครับ เนี่ย อันนี้เด็กลองเกี่ยวตัวเก่าให้ดูนะเวลาตัวเก่า เวลาที่เราเกี่ยวเนี่ย ด้านตรงคางเนี่ยเขาจะมีจุดที่เหมือนว่าเป็น จุดหัวฉีดของเขานะครับใต้คางเวลาเราเกี่ยวเราต้องเกี่ยวให้เลยจุดนี้ไปนะครับ ต้องเกี่ยวให้เลยไปหน่อยนะครับ อันนี้คือรุ่นเก่านะครับแต่เวลา เกี่ยวใต้ท้องก็คือเกี่ยวในร่องนะครับ พอออกมาด้านบน ถ้าเราออกมาตรงกลางเลยเนี่ย ตัวเบ็ดมันจะฝังข้างในลึกเกินไปนะครับบางที เวลาวัดปลาแล้วมันจะไม่ค่อยติดนะครับมันจะฝังลึกเกินไปครับส่วนใหญ่เวลาผมเกี่ยว ออกด้านหลังเนี่ย ผมจะให้มันออกด้านข้างนิดนึงครับ จะไม่ให้มันออกตรงกลางที่เขาทำรอยบากไว้นะครับ ผมก็จะเกี่ยวประมาณนี้ลักษณะประมาณนี้ สำหรับหางที่งอๆพวกนี้นะครับ มันสามารถแก้ได้โดยการ ต้มน้ำร้อนนะครับแล้วก็เอาตัวเหยื่อ ไปแช่ ต้มให้เดือดแล้วก็ดับไฟนะครับแล้วเอาตัวเหยื่อเนี่ยไปแช่แป๊บหนึ่งนะครับ ไปแช่น้ำร้อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ดึงยืดดัด ให้เข้ารูปนะครับมันก็จะกลับคืนรูปเดิมครับ เพราะว่าบางทีของเขาแพ็คมาส่งมาไกลนะครับ มันทับถมกันหลายตัวบางทีเหยื่อมันอาจจะมีหงิกงอได้ครับเป็น ธรรมชาติของเหยื่อยางนะครับ อุ้ย ขาตั้งชอบล้มอยู่เรื่อย แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ เราไม่ต้องเกี่ยวออกด้าน ข้างด้านบนเราไม่ต้องออกเกี่ยวออกด้านข้างนะครับ เพราะถ้าเกี่ยวออกเงี้ยบางทีเหยื่อมันจะอาจจะมี action ควงๆครับแต่ก็มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งว่า บางทีควงๆมาพวกปลาชะโดอะไรมันก็กัดครับแต่ถ้าเป็นปลาช่อนเนี่ยมันก็อาจจะระแวงนิดนึงครับ ถ้าเป็นปลาช่อนเราต้องพยายามยกคันสูงแล้วก็ กระดิกปลายคันช่วยให้เหยื่อมันออก action สายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นชะโดควงมามันก็กัดครับขอให้ยัดให้เข้าซุ้มครับ แต่พอมาเป็นตัวใหม่เนี่ย มันจะไม่ค่อย action มันจะไม่ค่อยควงนะครับ คือทำการปรับแก้มาแล้วครับ น้ำหนักเรื่องน้ำหนัก ระหว่าง ตัวรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ครับคือ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่12กรัมแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่13กรัมนะครับก็จะหนักกว่าหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ตีระยะได้มากขึ้นนะครับ แล้วจากการที่ผม test แล้วนะครับ มันสามารถตีเลียดน้ำได้ดีกว่าเดิมนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเวลาตีเนี่ยบางครั้งเพราะว่ามันเป็นเหยื่อลอยน้ำนะครับเวลาตีบางทีมันจะกระโดดหน่อยๆครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นี่คือ มันไม่มีบากนะครับทั้งใต้ท้องแล้วก็ด้านหลังนะครับ อันนี้ ทำการปรับนิดหน่อยครับ คือรุ่นเก่าเนี่ยเหลี่ยมมันจะมีด้านหลังด้วยนะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยจะลบเหลี่ยมด้านหลังออกเพื่อให้ตีสกิปได้เลียดน้ำมากขึ้นนะครับ คือ เหยื่อเนี่ยถ้า ตัวมันเป็นเหลี่ยมเนี่ยเวลาที่เราตี skiff ไปแล้วมันกลิ้งเนี่ย ถ้ายิ่งเป็นเหลี่ยมมากเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งกระโดด ทำให้ยิ่งกระโดดเหนือผิวน้ำมันบางทีเราจะตียัดเข้าซุ้มเนี่ยบางทีมันกระโดด ข้ามซุ้มไปเลยแต่พอเรา ลบเหลี่ยมออกไปบ้างเนี่ยเวลาที่เราตี skiff เนี่ยมันจะเลียดน้ำดีขึ้นนะครับ ทำให้เหยื่อไม่ค่อยกระโดด มันก็จะลูดไปกับผิวน้ำดีขึ้นแล้วก็ยัดได้ไกลขึ้นนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก13กรัมนะครับ เดี๋ยวประมาณสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์หน้าก็คง มีจำหน่ายแล้วครับ นี่ครับ คือ2รุ่นเนี้ยรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับแล้วแต่การใช้งานอีกเหมือนกันครับ คือตัวเนี้ย ข้อดีก็คือ มันเวลาเราตีหัดตี skiff อ่ะมันจะตีง่ายเพราะว่ามันเป็นเหยื่อลอยนะครับมันก็จะ กระดอนผิวน้ำดีกว่าพวกเหยื่อจมนะครับ แต่ ด้วยน้ำหนักและด้วย ลักษณะของเหยื่อนะครับ การที่เราจะทำระยะเนี่ยมันอาจจะสู้รุ่นใหม่ไม่ได้รุ่นใหม่ น้ำหนักจะดีกว่าแล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นเหยื่อจมแต่ว่าเป็นเหยื่อจมช้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราตีมันก็จะเลียดน้ำดีกว่านะครับ เดี๋ยว <laughs> ลองดูคอมเมนต์หน่อยครับดีพูดไม่ได้ดูเลย สวัสดีครับน้านัทนะครับ ทักมา แล้วก็ น้าทอมนะครับ ชีวิตเด็กบ้านนอกนะครับ สวัสดีน้องปาจากแคนาดานะครับ รุ่นใหม่นี่ก็จะมี5สีนะครับ โดยหลักๆก็คือจะทำสีเดิมๆจะมีเพิ่มมาก็คือสีน้ำเงินเนี่ยครับ สีน้ำเงินที่จะเพิ่มมา ส่วนหางเนี่ย ผมก็คือ ตั้งใจจะทำให้หางเป็น สีส้มนะครับ อันนี้ตัวเทได้เฉยครับเดี๋ยวตัวจริงอ่ะ หางก็จะอาจจะเป็นสีส้มนะครับเพื่อสร้างความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับให้ปลาเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ เนื้อยางมัน นิ่มนิ่มใกล้ใกล้เคียงกันครับ นิ่มใกล้เคียงกัน แต่ว่าความเหนียวเนี่ย ตัวรุ่นใหม่อาจจะสู้ที่ผลิตในจีนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื้อยางคนละตัวกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็ พยายามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มความเหนียวให้มันใกล้เคียงกันนะครับ คืออย่างที่บอกคือข้อดีข้อเสียมันก็คนละอย่างกันครับ ขึ้นอยู่กับ การใช้งานครับ ถ้าคนที่ต้องการตียัดซุ้มลึกๆ ต้องการทำระยะไกลๆเนี่ย ตัวรุ่นใหม่เนี่ยทำระยะได้ดีกว่านะครับ ตีเลียดน้ำได้ดีกว่า ยัดซุ้มได้ลึกกว่า เพราะตัวเนี้ยเหยื่อลอยน้ำอย่างที่บอกครับ ด้วยความที่มันเป็นเหยื่อลอยน้ำนะครับ พอเวลาเราตีไปผิวน้ำปุ๊บ มันชอบกระโดดครับ ชอบกระโดดมา หลายๆคนที่เคยตีแล้วก็จะรู้ครับ บางทีมัน ต้องการตียัดซุ้มเนี่ย บางทีมันกระโดดลอยข้ามซุ้มไปเลย ไปเจอผิวน้ำที่แบบไม่เรียบ มีลม มีคลื่นอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นเหยื่อรุ่นใหม่เนี่ย มันจะเลียดน้ำได้ดีกว่านะครับ มีคนถามว่าผมใช้คันของอะไรก็ของ Fenwick นะครับ Fenwick Triple Black 6-14 ปอนด์นะครับ ที่ใช้คันรุ่นนี้เพราะว่าน้ำหนักมันเบานะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็ power lift ดีดีดเหยื่อดีนะครับ ความที่มันน้ำหนักคันเบาเนี่ยทำให้เราตีเหยื่อมือเดียวได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าการตี skiff มันต้องใช้พลังมากกว่าการตีแบบอื่นนะครับ ถ้าเรามีคันน้ำหนักเบาๆลอกเบาๆมันก็ช่วย save พลังเราได้ครับ ทำให้เราตีได้นานๆไม่ค่อยล้านะครับ ถ้าไปเจอคันหนักๆลอกหนักๆเนี่ยเวลาตีนานๆปุ๊บข้อมือมันจะล้าแล้วความแม่นยำมันก็จะหายไประยะก็จะหายไปด้วยครับ มีคนบอกว่าอยากลองของใหม่บ้างจ้ะก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับเหยื่อคงมาแล้วครับ อ๋อ น้อง <laughs> น้องปาบอกว่าอยู่นอร์เวย์ใช่ครับผมจำสลับ <laughs> จำสลับกับน้องนางนะครับ <laughs> น้องนางอยู่แคนาดา น้องปาอยู่นอร์เวย์จำสลับกันครับ ใช้เงื่อนอะไรต่อช็อคใช่ไหมฮะเดี๋ยว ผมเคยทำคลิปไว้นะครับไอการต่อสายหน้านะครับ เคยทำคลิปสอนไว้นะครับ การต่อสายหน้าการผูกตัวเบ็ดอะไรพวกนี้ครับเคยทำคลิปสอนไว้อยู่นะครับ ชิมาโน่คาติตัสตีได้ครับ skipping ตีได้ครับ รอก ราคา 400-500 ก็ตี skipping ได้ครับเพียงแต่ว่าเหยื่อมันต้องน้ำหนัก มากหน่อยคือน้ำหนักต้องเกิน14กรัมครับ ถ้าไม่งั้นมันจะตี skip ไม่ค่อยออกนะครับ ตอนนี้ผมใช้สายของ Duel อยู่ครับเมื่อก่อนนี้ใช้สายของ YGK นะครับพอดีมีนาท่านหนึ่งถามมานะครับ ที่ใช้ของ Duel เพราะว่ารู้สึกว่ามันลื่นกว่าครับ มันลื่นกว่าของ YGK นะครับ ความเหนียวผมว่าพอๆกันแหละครับ ใกล้เคียงกันมาก2ยี่ห้อนี้ราคาก็ใกล้เคียงกันครับ แต่ว่า ลองเอานิ้วลูบๆดูแล้วรู้สึกว่า Duel มันลื่นกว่าหน่อยครับ ก็เลยเลือกของ Duel นะครับ เพราะเมื่อก่อนผมใช้ Duel อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นอะไรนะSuper XY หรืออะไรเนี่ยครับอันนั้นน่าจะลื่นมากเลยครับ มันจะลื่นเหมือนเส้นไหมครับเหมือนเส้นไหม แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขายครับถ้าหาซื้อรุ่นนั้นได้ตีรุ่นนั้นนะตี skip ได้ไกลเลยนะครับ มันจะลื่นมาก ทำให้แบบ ลดแรงหนืดลงได้เยอะนะครับเวลาที่สายผ่านไกลนะครับ สมัยผมตีใหม่ๆผมใช้สายรุ่นนั้นนะครับ Duel Super XY นะครับที่เป็นตลับมันจะออกสีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวนี้หาซื้อยากแล้วไม่หาซื้อไม่ได้ครับ ถ้าใครหาซื้อรุ่นนั้นได้โอ้ดีมากตี skip ได้ไกลครับรุ่นนั้นนะลื่นมาก ครับ <laughs> นานาบอกว่าดูเทคนิคการตี ของผมแล้วเพลินเนียนตามากครับขอบคุณมากนะครับนานัท <laughs> ผมก็ไปดูเทคนิคการตกปลาสลิดของนานัทเหมือนกันนะครับ ใครอยากรู้เทคนิคการตกปลาสลิดนะครับ ลองเข้าไปดูได้ที่ช่องนัทฟิชชิ่งนะครับ เนี่ยตอนผมตกปลาสลิดก็เนี่ยเรียนรู้เทคนิคมาจากช่องนานัทนี่นะครับ ตอนนี้เหยื่อของไม่มีนะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่คือของจะมาช่วงกลางสัปดาห์หน้าหมดครับ น่าจะประมาณสักวันพุธวันพฤหัสนะครับ วันพุธหรือวันพฤหัสของน่าจะมาแล้วครับ นาชัยบอกว่ายังไม่ได้ลองเทสเหยื่อนะ <laughs> ไปลองดูนะครับนาชัย เท็กซัสก็มันครับเมื่อก่อนผมก็ตกเท็กซัสอยู่ มันมากเวลาส่งสายอะไรพวกนี้ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามทุกคลิปนะครับ นาชัยนะครับชัยศักดิ์นะครับ เราว่าติดตามทุกคลิปเลยนะต้องขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแจ้งเรื่องเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิว รอกที่ผมใช้ตี skipping นะครับว่ามัน ว่าผมใช้อะไรยังไงครับรุ่นไหนยังไง รอกกับคันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะรีวิว รอกกับคันของนาฟ้าให้ด้วยนะครับมีคนถามมาเยอะนะครับสำหรับคนที่ ใช้คัน spinning นะครับใช้ชุด spinning ตี skipping นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวของนาฟ้าให้ด้วยนะครับ พอดีว่ามีธุระเดี๋ยววันนี้แจ้งเรื่องไว้แค่นี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ